สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ นายฮ้อยพาเลาะพาพี่น้องมาเบิ่งของแท้ใหญ่ๆ ใส่จัมโบ้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งพันธุกรรมงัวตัวงามๆใหญ่ๆนะครับพู้นล่ะ อ่างๆตัวนี้เป็นน้องปุ้มปุ้ย อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องครับนะครับมื้อนี้มาเบิ่ง บรรยากาศนะครับความสวยความงามของงัวคอกนี่นะครับ ของแท้ล้วนๆนะครับ พี่น้องผู้ใดที่ชื่นชอบ พี่น้องผู้ใดที่มัก งัวสายพันธุ์ใหญ่ๆบอกใหญ่ๆจัมโบ้ มื้อนี้ได้เห็นกัน เต็มพิกัดเลยนะครับเต็มพิกัด นะครับบ่มันธรรมดานะครับแต่ละตัวนี่ เป็นบอกใหญ่ใส่จัมโบ้ทุกตัวเลยนะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งกันไปซ่าๆมื้อนี้มาเปิดราคาให้พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี เฮาไปตัวหนึ่ง นะครับ ส่วนร่วมมื้อนี้ผมให้พี่น้องเบิ่งภาพส่วนร่วมของพันธุกรรมหรือว่าสายพันธุ์เรา อ่ามันบอกไงใส่จัมโบ้ขนาดใดนะครับนี่ นี่ครับนี่ครับอันนี้ตัวเมียครับ นี่ตัวเมีย อ่าตัวนี้เป็นลูกวิโก้สองล้าน นะครับเป็น ใหญ่ๆจัมโบ้ตัวนี้งัวแค่เก้าเดือนนะพี่น้องตัวนี้เก้าเดือน เก้าเดือน นะครับพี่น้องครับหนังหนาๆซาใหญ่ๆ เป็นงัวเก้าเดือนครับพี่น้องครับพูดเบิ่งเบิ่งท้าย เบิ่งท้ายครับเบิ่งท้ายเบิ่งท้ายพูดเบิ่งท้าย อ่ะเบิ่งท้ายเบิ่งท้ายเบิ่งท้าย ตัวนี้เป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้านตัวผู้นะครับคู่กับตัวนั้นล่ะคู่กับตัวนั้นล่ะ นะครับคู่กับตัวนั้นล่ะนะครับนี่นี่เบิ่งเอา เบิ่งเอาเบิ่งความงามของเราเบิ่งความงามเบิ่งความสวย พูดล่ะเบิ่งความคึกคักของเราพูดล่ะโอ้โห สุดยอด นะครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด แม่ตัวนี้เป็นแม่ซีวายนะครับ แม่ตัวนี้เป็นแม่ซีวายแม่ซีวายบอกไง ใส่จัมโบ้นะครับพูด สวยๆบอกยังไงใส่จัมโบ้ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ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  เป็นกลุ่มครับเมื่อนี้สิเปิดแม่นี่ครับ เป็นเลือดบามันแท้ๆครับนี่ครับ หนังหนาซาใหญ่นี่ครับหนังหนาซาใหญ่ งัวแม่สาวอ่าได้ เก้าเดือนครับเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง โอ้คนนี้ก็จะเข่ากล้อง พอบอกบ่ทันแล้วอยู่นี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 ่สิเปิดแม่นี่พุ่น ตันตันหนังหนาหนานะครับนี่ หนังหนาหนาตันตันนี่ครับ เอาไปพัฒนาน้ำกันครับ เอาไปพัฒนาน้ำกัน ผู้ใดมักงัวหนังหนาซาใหญ่งัวตันตันแล้วก็ หูสั้นๆนะครับหูสั้นๆ ก็บ่ยากครับนี่โอ้ พอนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มซ้อมแล้ว เริ่มซ้อมแล้ว เออแสดงว่าแม่นี่เป็นสัตว์ เพิ่นนี่เริ่มแท่งบ้องแล้ว เริ่มสิแท่งบ้องแล้วนี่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 ตันตันหน้าหนาใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เปิดให้พี่น้องราคาเบาๆครับมื้อนี้ เกษตรกรเฮาสิเอาไป พัฒนาหรือว่าเบิ่งสายพันธุ์ เนื้อหนาหนาตันตันกะมา เบิ่งไทยพุ่นละไทยเต็มมึนลื่นครับไทยพุ่น ไทยเต็มมึนลื่นครับ มาเลยครับ สนใจก็มักทัก นี่สนใจก็มักกระทักนี่คือแม่ ซี วาย ร้อยหกสิบครับแม่นี่ร้อยหกสิบนี่ ร้อยหกสิบ นี่เป็นยังไง สุดรอกะกะมีให้พี่น้องเบิ่ง เป็นยังไงกระเพื่อบกระเพื่อบเลยสุดรอข่อยพุ่นล่ะ โอ้โห เบิ่ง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 พุ่นล่ะพุ่นล่ะ เป็นสัตว์ อ่านั่งนั่งพุ่นนั่งออนเป็นสัตว์พุ่น แล้วซื้อว่าแม่ออน นะครับ แล้วสิเป็นสัตว์ละมือนี่เบิ่งทรงแล้วนี่ เบิ่งทรงแล้วสิเป็นสัตว์ ตันตันใหญ่ๆครับพี่น้องครับสนใจก็ทักไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า หก อ่าสำหรับผู้ต้องการสำหรับผู้มักสไตล์นี่ งัวคอกนี่บ่มีพลาดจักตัวครับพี่น้องครับ